สวัสดีค่ะ พบกับครูทรายนะคะ คลิปนี้นะคะก็จะมาเฉลยแบบฝึกหัดที่ 6.2 นะคะ ใครยังไม่ได้ทำมาก่อนไปทำมานะคะ เพราะว่าจะได้มีไอเดียในการฟังเฉลยเนาะ ส่วนใครไม่ทันแล้วต้องส่งพรุ่งนี้ก็ทำไปด้วยกันก็ได้ไม่ว่าอะไรเข้าใจนะคะ บอกก่อนว่าคลิปนี้นะคะจะเฉลยด้วยวิธี Unit Factor เท่านั้น เผื่อใครจะต้องทำส่งคุณครูในโรงเรียนเนาะ บางโรงเรียนเขาซีเรียสการใช้วิธีไหนเนาะ ใครอยากรู้วิธีสูตรวิธีลัดที่จะเอาไปใช้ในห้องสอบไปคิดเลขลัดไปคิดเลขลัดไปคิดเลขเร็วไปทำข้อสอบเร็ว ลงคอร์สนะคะ เดี๋ยวครูจะมีเปิดคอร์สที่สอนบทนี้นะ แบบเวอร์ชันใช้สูตรใช้สำหรับทำข้อสอบตัด choice คิดเลขอะไรแบบนั้นนะ มาเริ่มกันเลยดีกว่า 6.2 นะคะ ข้อ 1 ข้อ 1 เมื่อผ่านแก๊สคลอรีนลงในสารละลายโพแทสเซียมไฮดรอกไซด์ที่ร้อนเกิดปฏิกิริยาเคมีดังสมการ นี่คลอรีนนะคะโพแทสเซียมไฮดรอกไซด์ได้มาเป็นสาร 3 ตัว ให้คำนวณ 2 อย่างด้วยกัน อันแรกคือคำนวณจำนวนโมลของโพแทสเซียมคลอเรตที่เกิดขึ้นเมื่อใช้แก๊สคลอรีน 1.86 โมล นะคะ หาโพแทสเซียมคลอเรต โพแทสเซียมคลอเรตคือตัวนี้ ใช้แก๊สคลอรีน 1.86 โมล อันดับแรกดูก่อนสมการดุลหรือยัง สมการดุลแล้ว ให้มาเป็นคลอรีน 1.86 โมล ก็ต้องเปลี่ยนโมลของคลอรีนไปเป็นโมลของโพแทสเซียมคลอเรต พอได้โมลของโพแทสเซียมคลอเรตมันก็จะได้เลย <laughs> จะบอกว่ามันก็จะได้กรัม เขาไม่ได้ถามกรัมเนาะ เขาถามโมลของโพแทสเซียมคลอเรตนะคะ ดังนั้นอ่ะโมล หาโมลเนาะ โมลของ เดี๋ยวครูขอเปลี่ยนปากกาแป๊บนึง หาโมล อ่ะ ก็จะเป็น โมลของ โพแทสเซียมคลอเรตนะคะ โจทย์ให้อะไรมา โจทย์ให้มาเป็น 1.86 โมลของคลอรีน ของแก๊สคลอรีน เราก็เทียบเลยค่ะ โมลของคลอรีนไว้ข้างล่างเนาะ เพื่อที่จะได้ตัดกันก็จะได้เป็น 3 โมลของคลอรีน อยากรู้อะไร อยากรู้โมลของโพแทสเซียมคลอเรตก็จะเป็น 1 โมลของโพแทสเซียมคลอเรต นะคะ ตัวนี้ตัด ตัวนี้ตัด ได้มาเป็นหน่วยที่ต้องการคือโมลของโพแทสเซียมคลอเรตนะคะ ก็จะได้คำตอบมาเท่ากับ 0.620 โมลของโพแทสเซียมคลอเรต มีโพแทสเซียมคลอเรตเกิดขึ้น 0.620 โมล นะคะ ต่อไป 1.2 มวลของโพแทสเซียมไฮดรอกไซด์เมื่อต้องการโพแทสเซียมคลอไรด์ 0.450 โมล นะคะ อยากรู้อะไร อยากรู้มวลของโพแทสเซียมไฮดรอกไซด์ มวลของโพแทสเซียมไฮดรอกไซด์ให้อะไรมา ให้โมลของโพแทสเซียมคลอไรด์มา ก็จะเป็น 0.450 โมล ของโพแทสเซียมคลอไรด์ เราก็ต้องเอาโมลของโพแทสเซียมคลอไรด์ไปตัด เพื่อเปลี่ยนเป็นโมลของโพแทสเซียมไฮดรอกไซด์ถูกต้องไหม รู้โมลของโพแทสเซียมไฮดรอกไซด์รู้มวลได้แน่นอนนะคะ ก็จะเป็นโมลของโพแทสเซียมไฮดรอกไซด์เป็นเท่าไหร่ อันนี้โพแทสเซียมไฮดรอกไซด์เป็น 6 โพแทสเซียมคลอไรด์เป็น 5 นะคะ อันนี้ให้โพแทสเซียมคลอไรด์มา 5 อยู่ข้างล่าง 5 โมลของโพแทสเซียมคลอไรด์ หารด้วย 6 โมล ของโพแทสเซียมไฮดรอกไซด์ ตัด โอเค ได้มาเป็นโมลของโพแทสเซียมไฮดรอกไซด์แล้วโจทย์ไม่ได้อยากถาม โจทย์ไม่ได้อยากรู้ โจทย์อยากรู้มวลนะคะ แต่รู้มวลเรารู้มวลอยู่แล้ว โดยการใช้มวลต่อมวลมาเทียบนะคะ 1 โมลของโพแทสเซียมไฮดรอกไซด์ มวลต่อมวลของโพแทสเซียมไฮดรอกไซด์คือ 56.11 กรัมของโพแทสเซียมไฮดรอกไซด์นะคะ อันนี้ตัดดังนั้นได้หน่วยที่ต้องการนะคะ คือกรัมของโพแทสเซียมไฮดรอกไซด์ ก็จะได้มาเท่ากับ 30.3 กรัมของโพแทสเซียมไฮดรอกไซด์ ดังนั้นจะต้องใช้โพแทสเซียมไฮดรอกไซด์ทั้งสิ้น 30.3 กรัม นะคะ ต่อไปข้อ 2 ถ้าต้องการผลิตกรดฟอสฟอริกเพื่อการค้าใช้ปฏิกิริยาเคมีนี้ ฟิวยาวๆ จงคำนวณมวลของกรดซัลฟูริกเข้มข้น อยากรู้มวลของกรดซัลฟูริกนะคะ กรดซัลฟูริกอยู่นี่อยากรู้มวล ที่ต้องใช้ทำปฏิกิริยาพอดีกับแคลเซียมฟอสเฟต 100 กรัม ดังนั้นอยากรู้อะไร อยากรู้มวลของกรดซัลฟูริก มวล ของกรดซัลฟูริก รู้อะไร รู้กรัมของแคลเซียมฟอสเฟตว่าคือ 100 กรัม ของแคลเซียม ฟอสเฟต 100 กรัมของแคลเซียมฟอสเฟต ค่อยๆปรับ ถ้ามันเป็นกรัมเลยยังปรับไม่ได้เนาะ เราต้องทำให้มันเป็นโมลก่อน แล้วเอาโมลไปเทียบกัน ดังนั้นเปลี่ยนกรัมของแคลเซียมฟอสเฟตให้เป็นโมลของแคลเซียมฟอสเฟต โดย กรัมของแคลเซียมฟอสเฟตโมลต่อโมลของมันคือ 310.18 กรัมของแคลเซียมฟอสเฟต คือ 1 โมล ของ แคลเซียมฟอสเฟต โอเค อันนี้ตัดได้ละ กรัมตัดไป เหลือเป็นโมล เอาโมลมาเทียบกัน เราอยากหาตัวไหน เราอยากหากรดซัลฟูริก เราก็เอาโมลของแคลเซียมฟอสเฟตกับโมลของซัลฟูริกมาเทียบกัน โมลของแคลเซียมฟอสเฟตคือ โมลของแคลเซียมฟอสเฟตคือ 1 โมลของซัลฟูริกคือ 3 ดังนั้นตรงนี้ก็จะเป็น 1 โมลของ 1 โมลของแคลเซียมฟอสเฟต ข้างบนก็จะเป็น 3 โมล ของกรดซัลฟูริก นะคะ อ่ะ โอเค อันนี้ก็ตัด ตอนนี้ได้มาเป็นเท่านี้แล้วนะ 3 โมลของกรดซัลฟูริก แต่ว่าเราอยากรู้อะไร เราอยากรู้กรัมเนาะ เราก็เปลี่ยนโมลเป็น เราเปลี่ยนโมลเป็นกรัมด้วยโมล มวลต่อโมล โอ้ พูดผิดตลอดเลยอะ เราเปลี่ยนโมลเป็นกรัมด้วย มวลต่อโมลนะคะ คูณ อันนี้โมลอยู่ข้างบนเนาะ เราก็เอาโมลของซัลฟูริกอยู่ข้างล่าง หาร 1 โมลของซัลฟูริก นะคะ มวลของมันคือ 98.08 กรัมของกรดซัลฟูริก โอเค อันนี้ก็จะตัดโมลตัดโมล ดังนั้นเหลือหน่วยเป็นกรัมของกรดซัลฟูริก ก็จะได้คำตอบเป็น 94.86 กรัมของกรดซัลฟูริก นะคะ ต่อไปข้อ 3 แอสไพรินสังเคราะห์ได้จากปฏิกิริยาระหว่างซาลิซิลิกกับแอซิติกแอนไฮไดรด์ดังสมการ ใช้ซาลิซิลิก 5 คูณ 10 ยกกำลัง 2 กรัม ให้คำนวณมวลของแอสไพรินที่เกิดขึ้นจากปฏิกิริยานะคะ สมการนี้ดูหรือยัง 7 11 ดูแล้วดูแล้วแบบงงๆ แต่ว่าดูแล้วนะคะ อยากรู้มวลของแอสไพรินที่เกิดขึ้นนะคะหามวลของแอสไพริน แอสไพรินคืออะไร แอสไพรินคือ C9H8O4 นะคะ โดยสารโจทย์ให้อะไรมา โจทย์ให้ซาลิซิลิกมา 5 คูณ 10 ยกกำลัง 2 เนาะ 5.00 คูณ 10 ยกกำลัง 2 กรัมของซาลิไซลิก ซาลิไซลิกก็คือ C7H6O3 salicylic acid ได้มาเป็นกรัม ได้มาเป็นกรัมปุ๊บ นักเรียนไม่รู้จะทำอะไรเปลี่ยนเป็นโมลก่อนเลยนะคะ เปลี่ยนเป็นโมลโดยใช้โมลต่อโมล โอเค อันนี้พูดไม่ผิดแล้วนะคะ โมลต่อโมลของซาลิซิลิกคือ 138.13 กรัม C7H6O3 ได้มาเป็น 1 โมลของซาลิซิลิก C7H6O3 ตัด ตัด เหลือเป็นโมล โมลก็มาเทียบกัน จริงๆ ตรงเนี้ย skip ก็ได้นะ เพราะว่ามันเป็น 1 เป็น 1 เท่ากัน แต่ถ้าเพื่อความสบายใจอยากเขียนเขียนไป ก็จะเป็น 1 โมลของ C7H6O3 เท่ากับ 1 โมลของตัวแอสไพรินคือ C9H8O4 นะคะ อันนี้ตัด อันนี้ตัด ได้มาเป็นโมลของแอสไพรินแล้ว อยากรู้น้ำหนักนะคะ อยากรู้น้ำหนักก็เอาโมลต่อโมลมาเทียบนะคะ ก็จะเป็น 1 โมลของแอสไพรินคือ C9H8O4 ได้เป็น 180.17 กรัมของ C9H8O4 ตัวนี้ก็คือตัวนี้ตัดกัน โมลโมลตัดกัน ได้มาเป็นกรัมของแอสไพริน ดังนั้นน้ำหนักที่ได้ก็จะได้เป็น 652 กรัมนะคะของ C9H8O4 มีแอสไพรินเกิดขึ้น 652 กรัมนะคะ ต่อไป 3.2 ปริมาตรของแอซิติกแอนไฮไดรด์ที่ต้องใช้ในการทำปฏิกิริยาเคมี เมื่อแอซิติกแอนไฮไดรด์มีความหนาแน่น เท่านี้ให้ความหนาแน่นมานะคะ ดังนั้นหาปริมาตรหาปริมาตรก็หาไปปริมาตรของใคร ปริมาตรของ แอซิติกปะ นะปริมาตรของแอซิติกแอนไฮไดรด์ก็คือ C4H6O3 โจทย์ให้อะไรมา โจทย์ให้อะไรมา โจทย์ไม่ได้ให้โจทย์ให้อันเดิมค่ะโจทย์ให้มาเป็น5โจทย์ให้มาเป็นนี่ไงซาลิซิลิก5กรัมเหมือนเดิมนะคะดังนั้นก็คือตั้งเหมือนเดิมเลย 5.00 คูณ 10 ยกกำลัง 2 กรัมของซาลิซิลิกคือ C7H6O3 เปลี่ยนเป็นโมลเหมือนเดิมจริงๆยกมาเลยก็ได้นะเนี่ยคูณ 138.13 กรัมของ C7H6O3 มันคือ 1 โมลของซาลิซิลิก H6O3 อ่ะตัดไป ตัดได้มาเป็นโมล ได้มาเป็นโมลเสร็จปุ๊บเทียบ โมลให้มันเท่ากันนะคะเพื่อความสบายใจก็เทียบไป1โมลของ C7H6O3 เท่ากับ1โมลของ C4H6O3 นะคะอันนี้ก็ตัดไป ดังนั้นโมลตรงนี้ได้มาเปลี่ยนเป็นกรัมเปลี่ยนเป็นกรัมก็คูณ โมลตรงนี้อยู่ข้างบนดังนั้นโมลที่เปลี่ยนเป็นกรัมโมล1โมลตรงนี้ต้องอยู่ข้างล่าง C4H6O3 โมลต่อโมลของตัวนี้คือ 102.10 กรัม ของ C7H6O3 แต่โจทย์ไม่ได้อยากรู้กรัม นะคะอันนี้ตัดโมลทิ้งตัดโมลทิ้งโจทย์ไม่ได้อยากรู้กรัมโจทย์อยากรู้ปริมาตรซึ่งมันเอาความหนาแน่นเข้ามาจับนะคะ โดยความหนาแน่นของมันคือ 1.082 กรัมของ C7 เอ้ยของ C4 ครูเขียนผิดนะเนี่ย อันนี้ต้องเป็น C4 C4 ทั้งคู่เลย ผิดตัวจ้า ตัดตัวนี้ ซึ่งคือ C4 แต่ตรงนี้คือ C7 ได้ยังไงก่อน C4 นะคะ C4H6O3 C4H6O3 อ่ะอันนี้ตัดโอเค อึ๊บอึ๊บอันนี้ตัด โอเค ดังนั้นตรงนี้นะคะก็จะเป็น C 4H6O3 ความปริมาตรของมันคือ1มิลลิลิตร นะคะก็คือเป็นปริมาตรของแอซิติกแอนไฮไดรด์นั่นแหละนะอันนี้ก็คือตัด ก็ได้มา จัดการตัวเลขเรียบร้อย ก็จะได้มาเท่ากับ342มิลลิลิตร ของแอซิติกแอนไฮไดรด์คือ C4H6O3 นะคะ342นะ โอเค ข้อสุดท้ายจะต้องใช้อากาศข้อเนี้ยวิเคราะห์สสวทชอบมีข้ออย่างเงี้ยแปะท้ายนักเรียนถ้าต้อง จะต้องใช้อากาศกี่กรัมเพื่อเผาไหม้ถ่านหิน120กรัมถ้าถ่านหินประกอบด้วยคาร์บอนร้อยละ95อ่ะ อันดับแรกหาก่อนว่าไอ้ถ่านหิน120กรัมเนี่ย คาร์บอนจริงๆมันเท่าไหร่ ส่วนประกอบอื่นที่ไม่เผาไหม้ร้อยละ5ก็ไม่ต้องบอกก็ได้ไหม เพราะว่าเผาไหม้95ไม่เผาไหม้ก็คือร้อยละ5ให้มาให้เลขเยอะๆงงๆช่างมันกำหนดให้อากาศมีแก๊สออกซิเจนเป็นองค์ประกอบร้อยละ23โดยมวลอันนี้เป็นอีกหนึ่ง keyword แต่อยากรู้นะว่าใช้อากาศเท่าไหร่ แต่อากาศเนี่ยมีออกซิเจนแค่23แค่ร้อยละ23นึกออกไหม แล้วมันทำปฏิกิริยากับแก๊สออกซิเจน ดังนั้นหาทีละขั้นตอน อันดับแรกเนี่ยเขียนสมการก่อน สมการการเผาไหม้นะคะ ก็จะเป็นคาร์บอนทำปฏิกิริยาคาร์บอนเป็นของแข็งด้วยเนาะ คาร์บอนเป็น S ทำปฏิกิริยากับแก๊สออกซิเจนในอากาศที่เป็นแก๊ส ได้เป็นคาร์บอนไดออกไซด์ที่เป็นแก๊ส โอเค อันดับแรกหามวลของคาร์บอนก่อน มวลของคาร์บอนในถ่านหินว่ามีเท่าไหร่ มวลคาร์บอนในถ่านหิน เราอะรู้ว่าถ่านหินทั้งหมดมีอยู่120กรัม 120 กรัมถ่านหิน แต่ไม่ใช่ถ่านหินทั้งหมดที่จะมีคาร์บอนถูกต้องไหม จริงๆแล้วอะมันมีแค่เท่าไหร่ 95 แสดงว่าใน100 กรัมของถ่านหินน่ะ ใน100 กรัมของถ่านหินจะมีคาร์บอนอยู่แค่95 กรัม เห็นไหม unit factor ใช้ได้กับทุกเรื่องนะ มีแค่ 95 กรัม ดังนั้นตัดได้มาเป็นกรัมของคาร์บอน แสดงว่า 120 กรัมของถ่านหินนะคะ มีคาร์บอนจริงๆอยู่แค่ 114 กรัมของคาร์บอน โอเค ต่อไปหาว่าออกซิเจนต้องใช้เท่าไหร่ ยังไม่ได้หาอากาศนะ หาออกซิเจนก่อน หามวลของออกซิเจนที่ใช้ในการเผาไหม้ โจทย์บอกว่าเนี่ยมีคาร์บอนอยู่ 114 กรัมใช่ไหม เราต้องหาให้ได้ว่าไอ้ 114 กรัมเนี่ย มันจะเผาไหม้ มันจะต้องใช้ออกซิเจนในการเผาไหม้เท่าไหร่ จากสมการเนาะ จากสมการตรงนี้นะ ก็จะเป็น 114 กรัมของคาร์บอน เปลี่ยนให้เป็นโมลก่อน ก็จะได้เป็น 12.01 กรัมคาร์บอน เท่ากับ 1 โมลคาร์บอน เพราะว่าเราต้องเปลี่ยนให้เป็นโมล โอเคไหม เปลี่ยนให้เป็นโมล พอโมลคาร์บอนปุ๊บ เราอยากรู้อากาศเนาะ เราก็เทียบคาร์บอนกับเทียบออกซิเจน ไม่ใช่อยากรู้อากาศ อยากรู้ออกซิเจนก่อน โดยโมลมันเท่ากันนะคะ ก็ 1 โมลของคาร์บอนก็จะเท่ากับ 1 โมลของออกซิเจน อ่ะ ตัด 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 ได้โมลของออกซิเจนมาแล้วหากรัมของออกซิเจน ดังนั้น 1 โมลของออกซิเจน โมลต่อมวลเนาะ โมลของมันก็คือ 32 กรัมของออกซิเจนนะคะ อันนี้ก็ตัด ตัด ได้กรัมของออกซิเจนมา กรัมของออกซิเจนน้ำหนักก็คือ 304 กรัมของออกซิเจน แต่ 304 กรัมของออกซิเจน เราตอบยังไม่ได้ เพราะว่าในอากาศไม่ได้ประกอบด้วยออกซิเจนทั้งหมด เขาอยากรู้ว่าใช้อากาศเท่าไหร่ เขาไม่ได้อยากรู้ว่าใช้ออกซิเจนเท่าไหร่ ดังนั้นสุดท้ายเราต้องมาหามวลของอากาศ มวลของอากาศ โดย 304 กรัมของออกซิเจน ไม่ใช่อากาศทั้งหมด แต่อากาศทั้งหมดเนี่ยมีออกซิเจนเป็นองค์ประกอบแค่ร้อยละ 23 นั่นหมายความว่า 304 กรัมของออกซิเจน ในอากาศ 100 กรัม จะมีออกซิเจนอยู่ 23.0 กรัม ของออกซิเจน ในอากาศ 100 กรัม โอเคไหมอากาศกับออกซิเจนไม่เหมือนกันนะคะ อันนี้ตัดกรัมออกซิเจนได้มาเป็นมวลของอากาศ ก็จะได้มาเท่ากับ 1.32 คูณ 10 ยกกำลัง 3 กรัมของอากาศ อันนี้ก็คือ finally คือคำตอบของเราไม่ยากนะ แต่ว่ามันต้องคิดแบบ มันให้มาเป็นเปอร์เซ็นต์อย่างเงี้ย คือไม่ใช่ว่าหาแล้วได้คำตอบเลย แต่ว่าจะต้องไปดูว่าองค์ประกอบของมันเนี่ย มันเอาไปประยุกต์กับชีวิตจริง ว่าจริงๆแล้วมันอาจจะต้องแบบมีสารเจือปนสิ่งปนเปื้อนอะไรแบบเนี้ยนะคะ ซึ่งมีโอกาสออกข้อสอบใน A level ที่เป็นแบบนี้นะคะ โอเค จบแล้วสำหรับแบบฝึกหัด ต่อไปก็จะเป็นคำนวณ part ที่ยากขึ้นเรื่อยๆ คือในเรื่องของความเข้มข้น ปริมาตรอะไรแบบเนี้ย แต่ว่าแก๊สประมาณนั้น แต่ว่าไม่ได้ยากเกินความสามารถการเรียนรู้ของพวกเราอยู่แล้วนะคะ ถ้าชอบถูกใจกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ครูด้วยนะ ยังไงก็ลองดูไม่ทันฟังไม่ทันอะไรยังไงก็ลองดู ขออภัยที่คลิปนี้ไม่ได้ทำวิธีลัดให้ เพราะว่ากลัวนักเรียนงงแหละ ก็เลยทำเป็นวิธี Unit Factor ให้ Unit Factor จริงๆ ถ้าทำคล่องมันก็ไม่ได้ช้าขนาดนั้นนะคะ พบกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ